สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ตรงกับวันอ่าวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนเนาะ ของคนที่ทำงานประจำของพี่ก็ได้มีโอกาสที่มานั่งทำคลิปนะคะ พี่มีแรงบันดาลใจที่ว่าอยากจะทำ YouTube พี่เป็นคนยุคนานมาแล้วนะทุกคนนะ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน เกิดมาเกิดมาแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ไป เกิดมาเป็นยุคของของโลกโซเชียลของโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ อาจจะพูดผิดพูดถูกนะทุกคนนะ อย่าว่ากันนะ นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้สมัยนี้มันก็มีทั้งมี TikTok มี YouTube อ่า Instagram มี Facebook มี ไลน์ ทีนี้ด้วยความที่วันนี้วันหยุดก็เลยอ่าจะมาทำคลิปขึ้นคลิปนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ อยากบันทึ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 กประจำวันนะคะ สมัยแต่ก่อนใช้วิธีการเขียนบันทึกในเล่มใช่ไหมคะ บันทึกบันทึกบันทึกไว้อะไรเนี่ย เป็นคนที่ชอบบันทึกอยู่แล้วนะคะ ก็เลยช่วงหลังน่ะเออมันมี YouTube นะคะ มี Facebook นะคะ มี ไอ จี มีอะไรเนี้ย พวกนี้นะทุกคนนะ ก็เลยว่าเออมาบันทึกเป็น YouTube ไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ ทีนี้อ่าเดือนที่แล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ สามสิบ ทุกคน เก้าวัน เก้าวัน ได้มีโอกาสไปกรุงเทพทุกคนค่ะ ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าเอาละนะคะ เราเป็นคนบ้านนอกใช่ไหม เป็นคนบ้านนอกใช่ไหม อยากจะเข้ากรุงเทพนะคะ อยาก อยากรู้ว่ากรุงเทพน่ะเขาอยู่กันยังไงนะคะ อยากขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นนะคะ อยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยาก อยากไปเห็น เราเคยเห็นแต่ในคลิปใน YouTube ใช่ไหม ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวบันทึกไว้ในชีวิตประจำวันดีกว่าอะไรเงี้ย พี่ก็เลยตั้งต้น เก้า วันน่ะนะทุกคนนะ ตั้งต้น เก้า วันในการทำคลิปว่าจะทำไอเนี้ย ว่าจะทำลงใน YouTube อะนะ จริงๆ จริงๆนะคะ ก่อนหน้าวิดีโอเนี้ยพี่ก็ทำไว้แล้วแหละนะคะ ประมาณ สองสาม คลิปนะทุกคนนะ สองสาม คลิปยังไม่เก่งหรอกทุกคน ยังไม่เก่งนะคะ ก็ทำมาได้แล้ว สองสาม คลิป ทีนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าทุกคน พี่ เอ่อ พี่บันทึกวิดีโอไว้อย่างละเอียดยิบเลยทุกคนค่ะ ละเอียดยิบนะ เช้า เช้าเที่ยงขึ้นรถลงเรือนั่งกินไปไหนมาไหนด้วยความตื่นเต้นนะนะ เพราะเราอ่ะคนบ้านนอกไงนะคะ ไม่ ไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพ นานๆได้เข้าทีก็ตื่นเต้น พี่ก็ทำคลิปนะคะ ทำคลิปอย่างละเอียดเลยนะทุกคนนะ พี่ก็ทำไปด้วย พูดไปด้วย คุยไปด้วย พูดไปด้วย มันก็มีอยู่วันหนึ่งกลับมา กลับมาทำไปได้ประมาณ สองสาม คลิป กลับมานะคะทุกคนค่ะ กลับมาที่บ้าน มาที่บ้าน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พี่ไปจ่ายค่าบ้าน เอ <laughs> ในขณะที่นั่งรอในขณะที่รอคิวอะนะพี่ก็เล่นโทรศัพท์เล่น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 ไปเล่นไป ทีนี้มันก็มาถึงตรงที่ว่าพี่เปิดวิดีโอดูเปิดวิดีโอดูแล้วบังเอิญ มันถึงคิวพอดี มันถึงคิวพอดีนะคะทุกคนพอถึงคิวปั๊บด้วยความที่ ด้วยความที่ว่า อ่า คือถึงคิวปุ๊บเราก็หยิบโทรศัพท์ใช่ไหมกลับกลายเป็นว่ามือไปกดลบ ไปกดลบเลยกลายเป็นว่า อ่ากดลบแล้วก็เดินไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเอาทีนี้ไอ้นั้นมันก็ปุ๊บมันก็หายไป จนถึง ขณะนี้ ก็ยังกู้ไม่ได้ทุกคนค่ะก็เลยกลายว่าจบหมดค่ะทุกคน เกลี้ยงหมดเลยทีนี้หลังจากนั้นพี่ก็ไปที่ร้านให้เขากู้ให้นะคะพยายามกู้เองแล้วมันกู้ไม่ได้พยายามกู้เองแล้วกู้ไม่ได้มือมันก็แม่นมากทุกคนไม่รู้ทำไมถึง ไปลบวิดีโอที่ว่าตรงนั้นแล้วก็พอไปดูในถังขยะถังขยะก็ไม่มีนะคะไปที่ร้านให้ร้านเขากู้ให้มันก็กู้ไม่ได้ทุกคนแล้วก็ แล้วก็ใช้แอป ใช้แอปเพื่อที่จะกู้คืนที่ว่าไหนๆมันก็กู้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ลองใช้แอปดู ก็กู้ไม่ได้ทุกคนไปกู้ได้เฉพาะวิดีโอที่เราต้องการจะลบจริงๆกลับกลายเป็นว่าที่อยู่ในกรุงเทพทุกช็อต ทุกการรีวิวนะคะหายหมดเลยนะทุกคนค่ะ ก็เลยกลับมา <laughs> เอาใหม่ค่ะทุกคนเอาใหม่ค่ะทุกคนค่ะนะคะ เฮ้ย อัตคัดขัดสนขาดแคลนนะคะจริงๆพี่อยากได้กล้องเหมือนอยากได้อยากได้กล้องที่ว่าสามารถที่จะ เอ่ออะไรถือเดเหมือนหลายๆคนนะคะทุกคนค่ะอยากได้ตัวนั้นแต่ว่าต้องเก็บตังค์ก่อนนะคะเพราะว่า ไม่ได้มีเงินทองมากมายอะไรนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะทุกคนหลังจากนี้ เริ่มต้นใหม่ <laughs> เริ่มต้นใหม่เฮ้ยสุกคนแปดร้อยกว่าคลิปทุกคนค่ะหายหมดเลย เกลี้ยงเลยทุกคนไม่เหลือเลยทุกคนค่ะพยายามแล้วพยายามไปกู้แล้วมันก็กู้ไม่ได้นะทุกคนกู้กู้ไม่ได้ให้ร้านเขาดูให้ก็ดูไม่ได้โหลดมาตั้งหลายแอปแล้วมันก็โหลดไม่ได้มันโหลดได้เฉพาะ วิดีโอที่ว่าพี่ตั้งใจที่จะทิ้งจริงๆทุกคน <laughs> เสียดายเหมือนกันนะคะแต่ก็ถ้ามัวมานั่งเสียดายก็ไม่ต้องทำอะไรก็เริ่มใหม่ค่ะทุกคน ก่อนหน้านั้นน่ะในในในวิดีโอของพี่เนี่ยพี่ก็ พี่ก็ทำไว้ สองสาม คลิปแล้วแหละอะไรเงี้ยนะคะแต่หลังจากนั้นก็คือมันหายไป <laughs> ไม่สามารถกู้ได้โอเคค่ะทุกคนเริ่มต้นใหม่นะคะยังไม่สายค่ะขอบคุณนะคะที่หลายๆคนดูมาถึงณ เวลานี้นะคะขอบคุณมากค่ะเอ่ออย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยทุกคนนะเผื่อเป็นช่องทางในการทำมาหากินตอนเกษียณอายุ ตอนเกษียณการทำงานนะทุกคนนะ จะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง จะเป็นภาระของลูกหลานทุกคนค่ะ ก็คงจะต้องมาทำ YouTube นี่แหละนะคะ ในยุคที่มันมีอยู่นะคะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะทุกคนนะคะ ขอให้ได้ทำนะคะ ขอให้ได้ทำนะ ขอบคุณมากค่ะที่ดูมาถึงณวันนี้นะนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตาม กดติดตามกด Subscribe นะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ